เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กลุ่มเด็กคิด สวีทจูเนียร์ ศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และเครือข่ายรักทะเลจะนะ ได้ร่วมกันจัดงานเทศกาลนิทานนานาชาติครั้งที่สอง โดยมีการเสวนาวิชาการนานาชาติ และฟัง เล่า เรียนรู้กับนักเล่านิทานนานาชาติ เล่าเล่นให้เห็นโลกสโลกธรรม และธรรมชาติ ณ มหาวิทยาลัยทักษิณ
สงขลาเราเริ่มต้นของเทศกาลนิทานนานาชาติ หรือว่าในส่วนของค่ายนิทานของเราจากแค่ค่ายเล็กๆนะคะ สู่ความฝันของเราที่เป็นจริงในวันนี้คือเทศกาลนิทานนานาชาติค่ะ เพราะว่าโดยจุดเริ่มต้นของการทำค่ายของเราเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ คือได้ฟังจากท่านอาจารย์วยุภาบอกว่า ในประเทศต่างๆเขามีเทศกาลเล่านิทานโลกแล้วก็เทศกาลเล่านิทานมากมายนะคะแต่ว่าในบ้านเราก็ยังไม่เกิดขึ้นสักที แต่ว่าจะให้เกิดขึ้นทันทีมันคงจะเป็นไปไม่ได้ เราก็ค่อยๆเดินทางกันมาเรื่อย
สังคมขาดความรู้สึกต่อสิ่งที่รอบข้าง สังคมขาดความรู้สึกกับสิ่งใกล้ตัว น้ำเสียก็เสียไป อากาศเสียก็เสียไป ผมว่าเครื่องมือหนึ่งที่ดีที่ทำให้คนสัมผัสกับชีวิต นะฮะ สัมผัสกับธรรมชาติได้ ผมว่าผมมั่นใจในนิทาน
นี้นะคะ
และมีการปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตนิทานริมชายหาดบ้านสวนกง ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ชายหาดผืนสุดท้ายของจังหวัดสงขลา โดยมีการเล่านิทานจากนักเล่านิทานนานาชาติกว่า สิบสี่ ประเทศ นักเล่านิทานพื้นบ้านจะนะ และนักเรียนในพื้นที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา
ซิมสอนลูกให้ขยันทำความดี คอยรับใช้หลวงตาหลวงน้าที่อาศัยอยู่ในวัดตลอดเวลา อาตีใหญ่วันนี้หลวงน้าจะสอนหนังสืออีก รีบมาเร็วๆนะ ครับหลวงน้าผมจะรีบไปเร็วๆครับ และด้วยความขยันและมีนิสัยใฝ่รู้ของตีใหญ่ หลายปีต่อมา ตีใหญ่ลูกชายคนโตของซิม ได้เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ โดยมีน้องชายทั้งสองคน คือตีเล็ก ตีน้อย เป็นผู้ช่วยดูแลกิจการ
นี่คือความพยายามในการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชน ทำให้เห็นถึงคุณค่าต่อสรรพสิ่ง และหวงแหนรักษาพื้นแผ่นดินที่อาศัย และมีมุมเล็กๆ เพื่อให้เป็นพื้นที่นิทานของเด็กๆตลอดไป ขวัญฤทัยปานนุ้ย ศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชน รายงาน